โอเคนะครับขอกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ ในเกม Pokemon Mega Evolution 2 นั่นเองนะครับ เราก็มากันต่อนะครับ ก็ ภารกิจนี้เราน่าจะไปตียิมนะครับ Water Gun ครับ ไม่ตายด้วย Water Gun อีก โอเคครับเดี๋ยวเราเป็นเซนิกาเมะออกมา โอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนโปเกมอนกันก่อนเลยนะครับ ก็ ไปครับ ส่งเป็นดัตต้านะครับ เอมเบอร์ครับ เอมเบอร์อีก โกครับลด attack ของเรานะครับ ส่งเป็นวีโดนะครับ ตัวนี้ก็อยากจับนะ แต่ว่า กดก็ต้องกดนะครับ จับโปเกมอนแค่หนึ่งตัว เราก็จับไปแล้วนะครับ เซเลปี้โอเคครับเอมเบอร์ครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอไอ PC อีกหนึ่งอันนะครับ และถ้าเมทัลคอร์ครับเราจะเรียนท่าแทน โกครับ และฮิโตคังฮิเราก็พัฒนาร่างครับเป็น ลิซโดครับ โอเค ตัวโอ้โหโวเคเนียน โอ้โห แถวนี้เป็น เกลเลตเยอะจังวะ โอเคครับมา จากนั้นเราก็ ฮิวนะครับ ต่อไปนะครับ อ่ะน้องๆครับเนี่ยถ้าน้องๆมาหาลุงนี่นะครับเขา น้องเสียตังค์แค่500 บาทครับเขาก็จะให้คอยคิงมานะครับ คอยคิงในเกมนี้ก็ผมถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับเพราะว่า มันเป็นแบบ EXP แชร์ออครับมันแชร์ทั้งทุกตัว น้องก็อาจจะมีสิทธิ์แบบได้เกียร์ดอสเลยนะครับแต่เราจะไม่ซื้อนะครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในถ้ำแล้วนะครับ เราจะจับโปเกมอนในถ้ำได้1ตัวนะครับตัวแบบนี้เราไม่จับนะครับ ตัวที่มันแบบไม่เป็นรูปเป็นร่างอะ เอมเบอร์ครับ ตบไม่ทันครอครับ มา ตัวนั้นก็คือนี่ครับเป็ดน้ำสแคตตายไหมวะเนี่ย Water Spout ครับ มา เฮ้ยมันไม่ยอมว่ะ นี่นะครับ มันพัฒนาเป็นอะไรวะ Double Left แฮนโก้แล้วกัน ไปครับเราเดินไป โอ้ยแมมมูนว่ะ เสียดาย เสียดายว่ะ ไปคลิกไปนะครับ สวัสดีครับ มัดติด เอมเบอร์ครับ เอมเบอร์อีกครับ ชึบชึบชึบ ส่งเป็นลัตต้าครับ Smoke Screen เอมเบอร์ ในถ้ำนี้อาจจะแบบสู้เยอะหน่อยนะครับ แมมมูนครับ โอเคเราเดินมาตรงนี้นะครับ เราก็เจอกับมุกฮอกนะครับ เฮ้ย ลาเวสต้าครับ นะครับเราก็เดินมาตรงนี้ เราก็ต้องจูบแกงล็อกเก็ต <coughs> เอมเบอร์ครับ เอมเบอร์ ไม่ตายอุ้ยติดพิษ เดี๋ยว นะ ใช้ท่าโรนะครับสแครชครับ จากนั้นเราก็ ตัวนี้ก็พัฒนาร่างใช้ได้นะครับ มิโลติกนะครับ เสียดายเลยเราไม่ได้จับไม่ได้ทั้งไง เพราะตอนนี้ นะครับเอมเบอร์ครับ ติด burn นะครับ ซูแบทครับเอมเบอร์ครับ โอเคพอมาถึงตรงนี้นะครับเราขออนุญาตเปลี่ยนโปเกมอนเลยนะครับนำทีมใหม่ เพราะว่าไม่น่าไหว วอเตอร์กัน บับเบิ้ลนะครับ โอเคเป็ดเรา12แล้วนะครับ โอเคส่งเกลเลตออกมา Headbutt ท่าที่แรงสุดของเขา Headbutt อีก โอเคตรงนี้เขาให้เรียกฟอสซิลนะครับผมจะเรียกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ไปเราก็เดินไปเลย ได้ Antidote นะครับ โอเคนะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับ จับได้หนึ่งตัวใช่ไหม ได้สกังนะครับ จับได้ไหมเนี่ย โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ พิสดุเราจะได้เรียนท่าสักทีนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เป็น Mega Kick กับ Mega Punch กับ Mega Kick นะครับ แทน Smoke Screen ครับ ส่วน Mega Kick แทน Scratch ครับ โอเคพอเรียนเสร็จแล้วก็ไปครับ ปึ๊บปึ๊บ แถวนี้สกังเยอะมากเลย มาถึงตรงนี้ หาที่มาลอนครับ เข้า PC ก่อนเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะไปช็อปบอล นะครับต่อไปเราก็ต้องไปเจอกับ กรีนนะครับหรือคู่แข่งของเรา ยืนอยู่ไหนครับเขาจะอยู่ตรงนี้ครับสะพาน ตัวแรกกรีนก็จะส่งพีจโตะมานะครับก็เจอไมกะพันนี่ไป เอมเบอร์ ส่งเกลเลต ล็อกบาร์ โอ้โหมันแพ้น้ำไง เรียบร้อยครับแตก ไม่เรียนครับ จากเขาส่งเป็นนี่มาเหมือนเดิมนะครับลิซโด เมกะพันครับ มินิริวนะครับดักโกเนียนะครับดักโกไนนะ ดักโกนฮิอะไรนี่แหละครับ แทนเลียครับได้ท่าดักโกเรด ครับกรีนเขาบอกจะเกี่ยวกับเรื่องของบิลนี่แหละครับที่อยู่สะพานฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ข้ามสะพานไปนะครับ เอมเบอร์ครับ ดีเฟนคอร์ครับไม่เรียนครับ เรียนท่ามัสแทรป แทนที่เด่นไปเลย ถ้าแอเรียลเอทนะครับ เทียนวอเตอร์สปาวนะครับ สเกลลี่แฟร์นะครับติดชาพอยซันติงต่อ โอเคต่อเลยครับ นิโนรันนะครับ เรียกไปกุ้งปืนใหญ่ของเรามานะครับโปรเทกันครับ เฮ้ยติดพิษเนี่ยนะ โปรเทกันครับ ส่งเป็นลิงก์นะครับ เมกะคิก แตกเลยนะครับ โอเคตรงนี้จะเป็นแก๊งล็อกเก็ตนะครับ ส่งเป็น งูอีกแล้วนะครับ โพชั่นอยู่ไหนวะเนี่ยชี้เลย โอเคตัวต่อไปส่งเป็น มินิริวมา ใช้ท่าดับเบิลเรทครับ ต่อไปเราต้องไปช่วยบิวนะครับ โอเคบิวจะอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ บิวก็คือพิกซี่นี่นะครับ โอเคนะครับเราก็แค่ ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะไป ตียิมน้ำกันเลยนะครับ ถามว่าผมไหวไหมนี่50-50นะครับที่ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่า โปเกมอนของเราเนี่ยมันไม่มีธาตุพืชเลยนะครับ แล้วก็เลดครับ แล้วก็เลดดีครับ ส่งเป็นนี่นะครับ ปลานะครับแล้วก็เลดครับ จากนั้นเขาก็ <coughs> ฮิว มินิริวกันก่อนนะครับ โอเคครับยิมคาซึมินะครับส่งเป็นสตาร์ยุออกมานะครับแล้วก็เลดครับ ได้เรียนท่าสแกรี่แฟร์ครับสำหรับลิซาโด แล้วก็เปลี่ยนเป็นพิกซี่ออกมา Double Slap โอ้ตายเลยว่ะ เรียบร้อยครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ผม Seven call ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ